สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเทียนมงคลจักรวาลนะคะ เป็นรายการดูดวง สิบสอง ราศีพบกับอาจารย์เจน เทียนมงคลจักรวาล นักพยากรณ์ทำนายดวงชะตาและเจ้าพิธีกรรมเหนือดวงวิชาเทียนมงคลจักรวาล วันนี้อาจารย์เจนมาทำนายดวงชะตาของเจ้าชะตาท่านผู้ที่เกิดในชาวราศีตุลนะคะ ดูดวงรายสัปดาห์ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์จนถึงวันที่ สอง มีนาคม ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขอบคุณที่กดกระดิ่งกดแชร์นะคะ เพราะว่าเนี่ยพออาจารย์ไลฟ์สดน่ะมันไม่ค่อยเป็นเวล่ำเวลาเท่าไหร่ลูก แล้วก็หนูก็จะแบบได้เจอทันทีเลย เดี๋ยวถ้าเกิดไลฟ์นี้ถึง ยี่สิบ คนตอนดูสดนะ ยี่สิบ คนตอนดูสดเท่านั้น อาจารย์จะแจกหูนะ จะส่งให้ฟรีถึงบ้านเลย แต่ถ้าไม่ถึงไม่ขออนุญาตไม่แจกนะคะ น่าจะเป็น อ่ารอบสุดท้ายแล้วจะครบแล้วตุลพิจิกธนูนะคะ เดี๋ยวก็ลงไลฟ์เรียบร้อยนะคะ อืม แต่ถ้าเกิดไลฟ์นี้อยากให้อาจารย์แจกก็แชร์เข้ากลุ่มให้เพื่อนๆดูกันนะคะ จะได้เข้ามากันเยอะๆ แล้วพอ คนดูถึง ยี่สิบ คนแล้วเดี๋ยวแจกนะคะ จะส่งให้ฟรี ดวงชะตาของในชาวราศีตุลนะคะ ในช่วงสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่คุณจะเกิดพลังงานที่ดี จะรู้สึกว่า พร้อม พร้อมลุยงานเต็มที่ มีแบบคือไปชาร์จพลังมาละบางคนไปทำบุญมา บางคนไปเที่ยวมา บางคนเพิ่งเสร็จจากการที่ไป เรียนรู้โปรเจกต์อะไรมาหรือการเรียน คุณจะทำงานอย่างออกแนวใช้ความคิดอย่างบ้าคลั่ง ใช้คำนี้ได้เลย ในช่วงสัปดาห์นี้ในชาวราศีตุลจะค่อนข้างที่อยากจะหมดหนี้หมดสินเลย คือพร้อมมาก พร้อมที่จะทำงาน สุขภาพร่างกายคุณจะกลับมาดีขึ้นสวัสดีค่ะ นารดาฮอลแลนด์ สวัสดีค่ะ แชร์บอกเพื่อนนะ เดี๋ยว ยี่สิบ คนในไลฟ์ ยี่สิบ คนคือมองเห็นนะว่าคนดู ยี่สิบ คนตอนเนี้ย อาจารย์จะแจกหูนะคะ หูยัน ให้คุณไปรับโชค เดี๋ยวพอใครได้ไปก็ไปใส่ในโทรศัพท์นะคะ จะได้รับแต่เรื่องราวดีๆไง ดวงของในชาวราศีตุลนะ สุขภาพของคุณจะแข็งแรงขึ้น การงานของคุณจะมีกัลยาณมิตรที่ดี มีเพื่อนที่ดี มีคนมาให้ความคิดแล้วก็กระจ่างเลย อธิษฐานจิตให้ดีนะคะ ช่วงนี้ อธิษฐานขอให้เจอกัลยาณมิตร มีคนมาช่วยสนับสนุนเรื่องงาน มีคนมาช่วย ผู้หลักผู้ใหญ่มาช่วย จำไว้เลยนะคะ นก ไม่มีขนคนไม่มีเพื่อนมันขึ้นที่สูงไม่ได้บางครั้งเนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่าคนเนี้ยคนไม่ค่อยดีแต่ เขามี มีบารมีในรูปแบบของเขาอะ ซึ่งเขาก็ไม่เคยทำร้ายเราอ่าข้อหนึ่งเป็นอย่างนี้ แล้วในชาวราศีตุลเนี่ยจงเลือกคบคน แล้วที่สำคัญคือรักษาความสัมพันธ์ในในครอบครัวให้ดีเพราะว่าคุณจะได้ ขึ้นสู่ในตำแหน่งที่สูงขึ้น ไปอยู่ในสังคมชั้นสูงขึ้น ไปได้เจอคนในเลเวลในระดับที่สูงสูง เพราะฉะนั้นคุณจะมีโอกาสมากกว่าทุกๆราศี ในชาวตุล คุณจะได้ใช้ความคิดของคุณและกล้าพูดกล้าเสนอโดยที่ไม่รู้สึกแปลก เป็นบ้างไหมบางครั้งเนี่ยอยู่ในกลุ่มคนที่ มีความคิดดูว่าเขาฉลาดมากเลยเขาพูดอะไรมาต่างๆนานาแล้วเรารู้สึกว่าเราโง่ขึ้นมาทันทีเลย อย่าเพิ่งโทษตัวเองนะเพราะสัปดาห์นี้คุณจะเหมือนฟิตมาเลย <laughs> ไปเรียนเพิ่มหรือเรียนรู้อะไรมากขึ้นมีทักษะมากยิ่งขึ้นยิ่งชั่วโมงนี้การแข่งขันยิ่งสูงตุลก็จะยิ่งกระตุ้นตัวเองแบบบ้าคลั่งตรงนี้เป็นเรื่องที่ดี ให้คุณฝักใฝ่ในเรื่องของการเรียนรู้เพื่อมา support ในเรื่องงานของตัวเองให้ทรงพลัง หนี้สินของคุณจะเบาคลายอาจารย์บอกเลย จงตั้งเป้าไว้เลยว่า ช่วงนี้ ขอให้มีเงินเข้ามานะคะ เรื่องงานของคุณที่งานที่จะต้องใช้ความคิด อ่าไม่ได้เกี่ยวกับงานที่ใช้แรงอย่างเดียวนะงานที่ใช้ความคิด จะดีงามมากงานที่ต้องใช้ฝีมือคืองานนี้ต้องคุณเท่านั้นคุณเก่งที่สุดในสายงาน บางคนบอกว่าฝีมือระดับผมไม่สามารถที่จะไปทำงานระดับล่างๆได้ นะคะ แล้วคุณลองคิดใหม่ ลองคิดใหม่นะคุณลองหยิบ งานนู้นงานนี้อะไรมาเพิ่มเติม ได้เงินน้อยบ้างมากบ้างรับให้หมด คุณจะได้เงินมากยิ่งขึ้นเพราะช่วงนี้คุณมีเสน่ห์มากนะคะแต่ถามบอกว่าถ้าหนูฝีมือดีแล้วหนูไปเลือกงานที่ค่าตัวมันไม่สูงล่ะ แล้วมันไม่เหมือนกับไปดูถูกแบบเลเวลตัวเองเหรอทำให้ตัวเองโดนโดนต่ำลงไปอ่ะ มันเป็นการแก้เคล็ด อาจารย์ก็เข้าใจเข้าใจที่ความคิดของพวกเธอเข้าใจความคิดของพวกเธอแต่ว่ามันเป็นการแก้เคล็ดต้องหยิบจับงานหลายๆอย่าง แต่ถ้าลงไปทำแล้วมันไม่ใช่เราหรือเรารู้สึกว่าสังคมไม่ใช่ ทีมงานไม่ใช่ค่อยดึงตัวเองออกมาอย่างน้อยได้ประสบการณ์ได้ทำเหมือนอย่างเช่นคนที่มีเทวดาประจำตัว ที่มีพลัง อย่างคนที่มีองค์คนที่อธิษฐานอองค์เทวดามาจุติอย่างเงี้ย มาเกิด เขาอยากได้อยากมีอยากเป็นอยากอยู่ในสังคมอะไร อธิษฐานจิต อันนี้เรื่องจริง นะคะคนมีองค์จะรู้นะเพราะอาจารย์จะบอกว่า คุณอธิษฐานไปเลยนะให้คุณมีเสน่ห์ในเรื่องของการงานการค้าเงินจะเข้ามาหนี้สินของคุณจะเบาคลาย แต่ไม่ห้ามน้อยอกน้อยใจที่ว่าทำไมถึงภาระหนี้สินเยอะขนาดนี้ เลิกเลิกคิดเลิกคิดฟุ้งซ่านว่าทำไมเป็นทำไมฉันถึงเป็นแบบนี้ไม่ใช่ อันนี้คือแผนการของพระเจ้าแผนการของเบื้องบนในชาวราศีตุลถ้าคุณไม่เกิดความทุกข์เรื่องการเงินคุณก็จะได้คุณจะไม่ได้ใช้ความสามารถและพรสวรรค์ของคุณเพราะฉะนั้นดวงชะตาของในชาวราศีตุลคุณจะได้ใช้พลัง energy ของคุณแบบเต็มความสามารถและได้เงินและมีเสน่ห์มาก ไม่ต้องโทษว่าเป็นเพราะฉันเงินน้อยหรือฉันหาไม่ทันอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นแผนการของเบื้องบนให้คุณสร้างบารมีคิดแบบนี้นะเปลี่ยนวิธีคิดนะ เปลี่ยนวิธีคิดถ้าโอ้โห งานก็ เงินน้อย แล้วก็ คนใช้คุ้มอีกอะไรประมาณเนี้ยงานก็ยุ่งเหนื่อยมากไม่เอาดีกว่าอย่าคิดอย่างนี้ช่วงนี้เป็นช่วงรับมีดรอนะคะ เนี่ยแหละ สติปัญญาของคุณช่วงที่ผ่านมาสองปีที่คุณฝึกปรือ หรือคุณพยายามลองผิดลองถูกมันจะส่งผลเบ่งบานในช่วงนี้หนี้สินของคุณจะเบาคลายแต่ห้ามหมด ถึงได้มีการดูดวง ดวงบางคนให้เป็นหนี้ ดวงบางคนให้ทำอะไรออกเทาๆหน่อย มันจะดีดวงบางคนใช้ความคิดมากๆอย่าลงมือนะเดี๋ยวเสียเรื่อง ดวงบางคน ทำงานอย่างเดียวอย่าพูดมากนี่ไงมันดูจากในดวง นะคะเพราะฉะนั้นดวงชะตาของในชาวราศีตุล หนี้สินของคุณจะเบาคลายคุณจะใช้ความสามารถของคุณได้อย่างเต็มที่คุณจะเจอมิตรดีที่มาสนับสนุนคุณแบบไม่มีเงื่อนไขและของจริง ก่อนหน้านี้ตุลจะเจอคนที่บอกว่าจะสนับสนุนคุณแต่สุดท้าย หวังประโยชน์จากคุณ ใครเป็นอย่างนี้พิมพ์ไว้นะคะแต่สัปดาห์นี้คุณจะเจอคนดีกัลยาณมิตรดีแต่ต้องอธิษฐานจิตเยอะๆเพราะว่าเทวดาประจำตัวอยู่ใกล้คุณมาก เทวดาประจำตัวคืออะไร คือแม่ซื้อคือเทวดาที่มาเกิดพร้อมกับเราเนี่ยเป็นการอธิษฐานจิตก่อนมาเกิด ทีนี้พอมาเกิดปุ๊บอ่ามีครูบาอาจารย์ มี การขอวิงวอนต่างๆท่านก็มาช่วยเหลือ ตอนนี้ให้ไหว้องค์เทพเทวาที่เป็นผู้หญิง พระแม่ลักษมี นางกวัก นะคะ โรสแมรี่สวัสดีค่ะมาช้านิดนึงอ่านชื่อหนูแล้วรู้สึกมีความสุขเดี๋ยวจะจะจะอวดนิดนึง อันนี้ก็สวนหอมนะคะ เห็นไหม <laughs> คืออาจารย์เห็นชื่อหนูอะ แล้วอาจารย์อะคิดถึง คิดถึงสวนดอกไม้ <laughs> สวนดอกไม้อังกฤษของอาจารย์พูดละอายอาจารย์ก็จะชอบปลูกปลูกโรสแมรี่ปลูกสมุนไพรอังกฤษเนี่ยเพราะว่าอาจารย์อะ จะตุน ใช้คำว่าทำเครื่องสำอางใช้เองด้วย นะคะช่วงที่เราทำงานเยอะๆสภาวะเครียดแล้วก็น้ำหนักลงมากนะคะช่วงนั้นอาจารย์จะแพ้ง่ายมากอาจารย์จึงทำทำสมุนไพรเนี่ยใช้เองก็คือจะใช้โรสแมรี่เนี่ยตุ๋นแปดชั่วโมง กับน้ำมันสกัดมะพร้าวสกัดเย็นนะคะมาใช้ทาตัวเพื่อกันเนี่ยพอภูมิเราตกเราก็จะแพ้ง่ายนะคะเวลาช่วงที่เราทำงานหรืออากาศเปลี่ยนอาจารย์จะเป็นเป็นพวกแพ้ๆอะไรพวกนี้ช่วงหน้าร้อนเนี่ยเนี่ยใกล้จะเข้าใกล้จะหน้าร้อนแล้วอืม นะคะสวัสดีโรสแมรี่กดแชร์ให้อาจารย์ด้วยนะลูก อ่ะทีนี้ในเรื่องของการเงินของในชาวราศีตุลนะคะการเงินจะทำมาค้าขึ้นมีโอกาสที่ดีมีสิ่งที่ดีในชีวิตเข้ามามีลูกค้าดีๆนะคะแล้วก็ก่อนหน้านี้จะรู้สึกเงียบๆไปเอ๊ะทำไมเงียบ คุณอธิษฐานนะจ๊ะ ช่วงนี้เทวดาอยู่ใกล้เรามากสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ใกล้เรามากครูบาอาจารย์มองเราอยู่ ไม่ขอจะได้ไหมจ๊ะ <laughs> มีไหมรับสารภาพมาบางคนไม่รู้จะขออะไร <laughs> อย่าเลียนแบบอาจารย์นะไม่ค่อยได้ขอเลยเพราะทุกวันนี้ท่านก็คงจะดูแลเราอยู่มั้งอะไรอย่างเงี้ย <laughs> คิดนะคะ เออ นะ คุณโฮสวัสดีค่ะ เออคิดถึงจังเลย จะไปอเมริกาแล้วนะคะก็ขอให้ บารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะแล้วก็พระแม่ธรณีทั้งที่อเมริกาแล้วก็ทั้งที่ประเทศไทยโอบรับคุณโฮ ทุกหนทุกแห่งไปไหนเขาเรียกเทวดาอุ้มบุญ อาจารย์เจนอวยพรให้นะคะอืม ดวงชะตาของในชาวราศีตุลเนี่ย มันดีงามไปหมดนะแต่มันเหลือแต่ว่าโอ้โหหนี้เยอะไปหน่อยอ่ะ หนี้เยอะไปหน่อย แต่ไม่ต้องท้อ แล้วก็ห้ามอธิษฐานว่าขอให้หมดหนี้หมดสินถ้าหมดหนี้หมดสินคุณไม่ได้มาเกิด นะ ตรงไหม อ่าสาธุค่ะถ้าไม่ได้เป็นหนี้เป็นสินไม่ได้มาเกิด เพราะการที่เราติดหนี้ติดสินใครต่างๆนานาเจ้ากรรมนายเวรคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเราเนี่ยแหละ พอเราได้อธิษฐานปุ๊บ มาใช้หนี้ใช้สินเขานี่ไง บางคนติดกรรมในเรื่องความรักเออเจ้าชู้มาอย่างเงี้ย ราศีตุลจะจะเป็นเยอะนะกรรมเรื่องเจ้าชู้ก็จะมีสภาวะที่ ไปข้องเกี่ยวกับเรื่องชู้สาวค่อนข้างมาก นะคะถ้าใครไม่ได้ประคองตัวหรือมีจิตใจที่เข้มแข็ง นะเพราะฉะนั้นช่วงนี้เคล็ดลับ เคล็ดลับในเรื่องของการเงิน ในเรื่องของการเงินก็อธิษฐานให้ปัญหาทุกอย่างคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้นขอให้ลูกค้าเข้ามาเยอะๆให้พระเจ้ามีงานมีเงินมีงานทำได้ใช้บารมีที่ที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์เนี่ยเมตตา มอบให้กับข้าพเจ้าหรือพรสวรรค์นั่นเองแล้วได้ใช้ บางคนบางงานเป็นคุณคนเดียวเท่านั้นนะที่ต้องทำอย่าลืม เหมือนอย่างบางคนในชาวราศีตุลนะคะอ่ะยกตัวอย่างเหมือนเหมือนลูกศิษย์อาจารย์ ลูกศิษย์บ้างลูกค้าบ้างนะคะคนที่เข้ามาขอความช่วยเหลือบ้าง อาจารย์จะใช้คำนี้ลูกศิษย์ลูกค้าหรือคนที่มาขอความช่วยเหลือ เออเพราะฉะนั้น เพราะอะไรถ้าเกิดใช้ทุกคนว่าเป็นลูกศิษย์ทั้งหมดอาจารย์จะเหนื่อยนี่คือเคล็ดลับในการแยก แยกเรื่องพลังงาน นะคะ เขาก็จะบอกว่า เขาไปทำพิธีทั่ว หมดเลย ทั่วประเทศ มีเงินไงต่างประเทศก็ไปแต่ไม่มีใครแก้เขาได้ เท่ากับอาจารย์ อันนี้ไม่ใช่เพราะอาจารย์เก่ง แต่ครูบาอาจารย์เก่ง ครูบาอาจารย์ในโลกทิพย์ แต่ที่สำคัญเหนือสิ่งอื่นใดมันเป็นการอธิษฐานตั้งแต่อดีตชาติ ต้องเป็นเราเท่านั้นต้องเป็นท่านเท่านั้นขอพบเจอทุกชาติไป เพราะฉะนั้นมีครูบาอาจารย์หรือเจอผู้อย่างรู้แล้วเราเข้าไปเกี่ยวข้องในชีวิตของเขาอะ พยายามอย่าสร้างกรรมอย่าสร้างปมเพราะถ้าเราสัญญาไว้อะมันไม่สามารถย้อนกลับ ไปแก้ไขปมในอดีตได้แต่มีวิธีครูบาอาจารย์ก็จะสอนเข้าเป็นตัดในสมาธิฝึกกี่กี่ปีล่ะอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นจงจำเอาไว้เลยในชาในชาวราศีตุลจังหวะคุณมาดีแล้วแต่ถ้าใครบอกว่าเกิดราศีตุลหนูห่วยแตกมากเลยอาจารย์ชีวิตแบบ แย่มากอะไรอย่างเงี้ยอย่าอย่าไปคิดอย่างนั้นเพราะจังหวะคุณกำลังมาดีแล้วนะแสดงความยินดีด้วยในชาวราศีตุลนะคะส่วนในเรื่องของความรักมีเสน่ห์มากเอาเถอะ ถ้าคุณเอาสายตาไปมองเพศตรงข้ามหรือเพศเดียวกันนะ คุณจะ คุณจะ เขาจะหลงรักคุณได้เลย มันมีเสน่ห์ขนาดนั้นมันมีพลังงานอะไรอยู่ข้างในเพราะฉะนั้นใครทำงานที่เกี่ยวกับ entertain งานที่ต้องใช้หน้าตาใช้พลังข้างในใช้แบบจริตจัก้านหรือความหล่อเหลาของคุณน่ะคุณกินขาดชั่วโมงนี้คุณมีเสน่ห์มากแสดงความยินดีด้วยนะคะถ้ามีน้ำมันว่านหลงไหลหรือน้ำมันว่านพญาไก่แดงไปใช้นะลูกมันจะเกิดมิติของความเมตตานะคะแบบ น่าอัศจรรย์เลยนะอ่ะ เมื่อกี้มีข้อความขึ้นมาแล้วน้ำมันว่านพญาไก่แดงสั่งในไลฟ์สามขวด หนึ่งพัน บาท ต้องบอกว่าใครได้ไปนี่เอาไปใช้ให้ดวงเปิดเลยนะลูก พญาไก่แดงนี่เป็นของที่สูงมาก เขาใช้ในเรื่องทั้งสักยันต์ทั้งในเรื่องเมตตาในเรื่องการทำมาค้าขายให้มีความเจริญก้าวหน้าดีงามมากยิ่งขึ้นนะคะไปใช้ใช้ทุกวันนะอย่าขี้เหนียวนะหรือไปเก็บไว้บางคนเอาไปเก็บไม่ใช้อย่างเงี้ยใส่กระเป๋าไว้ไม่ได้ต้องใช้ทาเข้าไปนะคะ เวลา สวดบางคนถามคาถาไม่ต้องเน้นเรื่องคาถาหนูเน้นพลังจิตให้ดีแล้วก็ค้าขายเนี่ยพยายามใช้บ่อยๆนะคะใช้ทุกวันจะส่งเสริมได้ดีงามมากแล้วก็ในชาวราศีตุลอยากมีอสังหาริมทรัพย์ที่ดินบ้านมีโอกาสมากๆนะคะดวงชะตาของในชาวราศีตุลในเรื่องความรักบอกแล้วมีเสน่ห์มากถ้าคุณมีคู่คู่ก็จะรักคุณมากดูห่วงด้วยซ้ำเอ๊ยยังไงทำไมห่วงฉันผิดปกตินะคะแสดงความยินดีด้วยเลยนะคะแล้วก็มีโอกาสที่จะทำศัลยกรรมหรือวางฤกษ์ยามในเรื่องของการทำศัลยกรรมวางแผนชีวิตในการทำศัลยกรรมนั่นเอง บางคนอยู่ถึงยุโรปให้อาจารย์ดูฤกษ์ยามให้ในการที่จะบินมาทำศัลยกรรมที่เมืองไทย นะคะเพราะว่าถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญดวงหรือจังหวะเวลายังมีน้ำขึ้นน้ำลงเพราะฉะนั้น <coughs> ช่วงเวลาที่ดีๆก็คือข้างขึ้น หรือฤกษ์ยามที่สูงๆผู้หญิงผู้ชายก็แยกย่อยต่างกันเอาล่ะแสดงความยินดีกับในชาวราศีตุลด้วยที่สัปดาห์โชคดีชีวิตของคุณนะคะเจอคนดีมิตรดีสตังค์ดีจ้า อาจารย์ต้องลงไลฟ์อีกหรือเปล่าเนี่ยเพราะว่าเหมือนแบตเตอรี่จะอ่อนๆไปนะคะอุปสรรคเยอะมากวันนี้ <laughs> อุปสรรคเยอะมากนะคะ ไม่เป็นไรถือว่าบางทีเนี่ยเราเอาความลับสวรรค์มาเนี่ยมันก็จะทำให้อุปสรรคนั้นเยอะจริงๆอาจารย์เจอเรื่องพวกนี้มารู้สึกเหนื่อยมากเลยนะบางครั้งอะแต่เราก็ถูกดีไซน์แล้วก็ถูกมาเกิดด้วยแบบนี้ไงพูดตรงๆเลยกลับจากต่างประเทศเที่ยวนี้อาจารย์รู้สึกเหนื่อยมากแต่มันคือหน้าที่ถ้าวันหนึ่งลูกศิษย์โทรมาว่าชีวิตเขาดีขึ้นอาจารย์จะแฮปปี้มาก นะคะ ไม่ได้เป็นแม่นะแต่ความรู้สึกเหมือนเป็นแม่ที่ให้กำเนิดเลย แบบนี้เลยนะลูก เดี๋ยวอาจารย์ขออนุญาตนิดนึงนะคะ โอเค ช่วยต่อแบตให้หน่อยค่ะ รายการสดเหมือนอยู่บ้านเดียวกัน <laughs> เหมือนอยู่บ้านเดียวกันดีไหมคะอืม สวัสดีค่ะขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเทียนมงคลจักรวาลนะคะเป็นรายการดูดวงสิบสองราศีพบกับอาจารย์เจนเทียนมงคลจักรวาลนะคะขออนุญาตนิดนึงลงไลฟ์อีกรอบนึงลูกติดตามกระดิ่งไว้นะคะ แบตเตอรี่มันจะโล